ชอบคิดฆ่าตัวตายแล้วทำจริงนะเอายาไปกินแบบเยอะมากแต่ไม่รู้มันทำไมมันไม่ตาย
อุ้ยจริงเหรอเคยเหรอ
จริงเคยกินแบบทั้งทั้งมาทั้งวันเราอะแบบ
อุ้ยเหรอ
ยานอนหลับอะ
อ๋อยานอนหลับให้แบบเกินขนาดเหรอ
ใช่กินประมาณไปยี่สิบ
ยี่สิบเม็ด
ใช่ แต่ไม่เป็นอะไรเลยตอนงงมากมันแค่อ้วกอะ
เหรอ
ใช
อุ้ย
่
โอ้ได้พูด้วยขอบคุณนะคะ
แล้วหนูไปฟังแบบเหมือนอะไรที่แบบนี้เขาบอกว่า
อืม
ตอนที่เราแบบตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายอะ
อืม
เหมือนเพิ่งเริ่มในกรรมที่เราต้องทำแบบว่าต้องแบบไปรับกรรมใช่
เพิ่งเริ่ม เหมือนเรามีกรรมมาก่อนใช่ไหม
ไม่เหมือนถ้าเราตัดสินใจ ฆ่าตัวตายอะมันไม่ใช่จบชีวิตนะมันจะเพิ่งเริ่มไปรับกรรม
อืม จริงเหรอ
ใช่เพิ่งเริ่มเลย แล้วหนู
อุ้ย
แล้วหนูคิดว่าอุ้ยยังไม่ได้เจอ เอ่อ
พี่ไม่มีเหรอ
ยังไม่ได้เจอมือเมือน เมือนนวลไม่ใช่
อะไรนะ
เมือนนวล
มือนวล
ใช่คู่กับคาราเกต
คืออะไร
พี่หมื่น
ใคร อ๋อ ยังไม่ได้เจอพี่หมื่น
<laughs> ยังไม่ได้เจอพี่หมื่นเล
ใช่วันนี้ไลฟ์คนดูเยอะเนาะงงเหมือนกันอะทุกคนคะ
ย